แรงกว่าภูผา สะเทือนฟ้าสู่ทางกำรามกึกก้องฟ้า ท้าทุกเผ่าพันธุ์ มุ่งสู่จุดหมายที่เราฝันไกล ด้วยใจไม่เคยท้อ สุดแรงกำลังก้าวไป ด้วยใจ ของเราเอง
โอ้ย
เฮ้ย
มันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมปากอุโมงค์ถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ เครื่องมือที่เรามีอยู่ไม่น่าจะสามารถขุดอุโมงค์ได้ขนาดนี้นี่นา
แล้วก็ขุดเจาะธรรมดานะครับพอเราเข้าไปลึกถึง500 เมตรน้ำแข็งรอบๆอุโมงค์ก็ถล่มลงมาจนเป็นอย่างที่ด็อกเตอร์เห็นนี่แหละครับ
ดูจากผนังแล้วน่าจะเป็นอุโมงค์ที่มีอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วนั่นนี่
ฮ่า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 นี่ต้องเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่แน่ๆเราจะเริ่มสำรวจกันเมื่อไรดีล่ะอุโมงค์นี่ปลอดภัยพร้อมจะเข้าไปสำรวจได้ทุกเมื่อเลยครับท่านครับแล้วนี่เราจะรออะไรกันอยู่แล้วเข้าไปกันเลยสิทุกท่าน
มา
มืดยังกระถ้ำ
ก็ทำสิ
นั่นสิคะ
นี่ ดีๆนะ
จะมีอะไรไหมเนี่ย
ทำไมใหญ่โตขนาดนี้
สองทางดีๆเอา
ลึกจังเลย
คงเหนื่อยกันมากสินะครับทุกท่าน
อุโมงค์นี้แปลกดีนะ ข้างนอกหนาวถึงกระดูก แต่ว่าในนี้กลับอุ่นสบาย ยังกับอยู่คนละที่เลยนะ
นั่นสิคะด็อกเตอร์รู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ในวันแดดอ่อนๆเลยค่ะ
ดรพูดถูกแล้วล่ะครับสิ่งที่พูดถึงอยู่ข้างหน้านี่เองครับ
โอ้ข้างหน้าเหรอไหน
อ๋
โอ้โห
ว้าวโอ้
อ
my god
สวยจริงๆ
โอ้พระเจ้าช่วย ที่นี่มันสวนอีเดนเหรอเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีทุ่งดอกไม้อยู่ในสถานที่แบบนี้ด้วย
เป็นไปได้ว่าทางที่ดูเหมือนจะธรรมดาจริงๆแล้วเดินลาดลงมาถึงชั้นผิวดินที่อยู่ใกล้กับชั้นลาวาเนี่ยนะ
นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พืชงอกงามขึ้นมาได้เพราะดินที่นี่ มีแร่ธาตุเยอะสินะ
ถูกต้อง
เฮ้ยอย่างนี้ก็อาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้ด้วยสิใช่ไหม
ด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นง่ายๆหรอกนะ
<laughs> ไม่เกินก็ดีงั้นเราจะมัวกลัวอะไรอยู่อีกเล่ารีบไปที่วิหารนั่นกันเลยไปเลยมุ่งไปข้างหน้า
ระวังนะทุกคน
รวย
ฮะ4 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย ทุกคนคงจะเตรียมตัวกลับกันแล้วแน่เลยอะ
โอ้ยนี่นะถ้าเรียกพี่แล้วให้ทั้งตู้เลยนะเนี่ยอย่าเรียกลุงนะทีหลัง
คุณลุงครับ ขอซื้อไดโนการ์ด2 ซองด้วยครับ
โอ้โหไม่เป็นไร baby ไม่ต้องจ่ายเงินหรอกนะ คุยกับพวกเธอนะมันสนุกสนานดีเอาเป็นว่าลุงให้ไดโนการ์ดพวกเธอคนละซองก็แล้วกันนะจัดไปเลย นี่อ่ะรับไป
ว้าวขอบคุณมากนะครับคุณลุงแอปเบล
โอ้โหนี่ขออะไรอย่างนะเรียกฉันว่าแอฟโรได้ไหมเพราะหัวตั้งได้โปรดเถอะนะ baby นะ
<laughs> เข้ากับทรงผมลุงเลยนะครับ งั้นพวกผมขอตัวก่อนนะครับไปไป ไปเถอะ
งั้นไปก่อนนะครับคุณลุงแอฟโร
เฮ้ย stop เดี๋ยวก่อนแล้วเราชื่ออะไรกันบ้างบอกหน่อยได้ baby
อ๋อผมชื่อทัชฮะส่วนมานี่ชื่อลอตนี่ไปก่อนนะครับลุง
อ๋อ โอ้เย่แล้วก็มาคุยกันอีกนะ baby นะโอ้หวัดดี
อย่าไปหน่อยที่ขยับ
แต่ฉันนั่งอยู่ก่อนเด้
ทัสงั้นเหรอโตขึ้นมากนะ baby
ลอตนี่ ตอนที่เขาดวลกันน่ะอุปกรณ์ที่ข้อมือนั่นน่ะมันคืออะไรกันเหรอ
อ๋อ เจ้านั่นน่ะมันเรียกว่าเคฟนะ
หา ที่แปลว่าถ้ำน่ะเหรอ
เจ้าเนี่ยมีไว้สำหรับสร้างภาพเสมือนจริงของไดโนเสาร์จากไดโนการ์ดแต่ผู้ที่จะมีมันได้ก็ต้องเป็นผู้เล่นระดับ AR ขึ้นไปเท่านั้น
แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะได้ระดับ ER ได้ล่ะฮะ
ก็ต้องอยู่ในระดับ AR แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ DBWC แล้วก็ต้องชนะจนติด 5 อันดับแรกถึงจะได้ระดับ ER แล้วก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันกับแชมป์อันดับหนึ่งที่วิหารโบราณในทวีปอาร์กติก ซึ่งที่นั่นนะเป็นจุดกำเนิดของไดโนการ์ดเลย
โอ้โหรูปภาพพวกนี้แปลกมากๆเลยโดยเฉพาะภาพสิ่งมีชีวิต นี่มันไดโนเสาร์ชัดๆเลยในยุคอารยธรรมแบบนี้มันน่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้วนี่นา
โอ้ใช่แล้วแปลกมากๆโดยเฉพาะภาพคนถือกล่องสี่เหลี่ยมดูยังไงมันก็มือถือชัดๆเลยนะเนี่ย
จะบ้าเหรอสมัยนั้นน่ะมันจะมีได้ยังไงกันโธ่
โอ้ย
ด็อกเตอร์จะไปไหนคะ รอด้วยสิคะ
อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห
โอ้ย
สวยจริงๆ
มหัศจรรย์ผลึกเฮ้ย
ดร.ครับความพยายามของดร.สำเร็จแล้วนะครับ
ไม่ใช่ของฉันคนเดียวหรอกนะเป็นของทุกคนนั่นแหละทุกท่านครับหลังจากหลายเดือนที่เราเหนื่อยกันมาเราได้พบสิ่งที่เราทุกคนต้องการแล้วล่ะครับ
โอ้ย
อ๋อ
นี่มันอะไรกันนี่
นี่มัน โอ้ยดูสิ
มีใช่ไหมล่ะ
เต็มไปหมดเลย
โอ้
แปลกมากนะ
มันอะไรเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
มันแปลกมากเลยที่ภาพไดโนเสาร์มาอยู่บนแผ่นศิลาพวกนี้ กว่าที่มนุษย์จะสามารถแกะสลักงานศิลปะระดับนี้ได้ ไดโนเสาร์น่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้วนี่นา
นี่มันผลึกอะไรเนี่ยน่าแปลกจริงๆเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้คุณฟังนี่แกทำอะไรเนี่ย
เอาแล้วไง คือฉันเปล่าทำอะไรนะฉันก็แค่แตะผลึกเท่านั้นเองนะ
นะครับ โอ้โหแค่แตะก็เรียกว่าทำแล้ว
จะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งทะเลาะกันรีบออกไปจากที่นี่ก่อนเร็วเข้าไปเร็ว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 เข้าเร็วเข้า โอ้ด็อกเตอร์ระวังข้างหลังครับโอ้ ด็อกเตอร์
ว้าว What happened? อาทัชนี่ฉันให้เอาไปเลย
ฮะให้จริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะเราอยากให้ เสียไดโนการ์ดหนึ่งซองแต่ได้เพื่อนมาคนหนึ่งสำหรับเราอ่ะมันคุ้มมากเลยนะ
โอ้โห ซึ้งอย่างแรงเลยนายงั้นนะฉันขอรับไว้ละกัน
เออ เร็วจนมองไม่ทันเลยแฮะเฮ้ยโอ้โห
สุดยอด ได้การ์ด rare ด้วยเวโลซิแรปเตอร์เท่สุดๆเลย
แหม โชคดีจังเลยนะยินดีด้วย
<laughs> ถ้านายไม่ให้นะแล้วก็คงไม่ได้หรอกเอามาใส่ในสมุดเก็บการ์ดของเราดีกว่า
โอ้โห นายเอาสมุดเก็บการ์ดมาด้วยงั้นเหรอ
<laughs> ก็ฉันชอบไดโนการ์ดมากเลยนี่โดยเฉพาะเผ่าสองขาเนี่ยเท่สุดๆเลย
<laughs> ท่าทางจะชอบจริงๆอะนะมีเผ่าสองขาเต็มไปหมดเลยทั้งเล่มนี่นั่นมัน
ฮะเป็นอะไรไปเหรอ
นี่นายมีทาราโนซอรัสด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวก็ต้องมีสิก็แล้วเก็บเผ่าสองขานี่นะ
นายได้มายังไงอะ
คือว่าเราได้การ์ดใบนี้มาจากพ่อของเราเมื่อ2 ปีที่แล้ว
แล้วเรื่องที่บอกว่าเปรียบเสมือนเครื่องรางอะหมายความว่าอย่างไงเหรอ
เห็นพ่อเราบอกว่านะไทแรนโนซอรัสน่ะเคยปกป้องพ่อเอาไว้ตอนที่ท่านไปทำงานสำรวจที่ไหนสักแห่งนี่ละ ท่านเลยส่งต่อให้มาคุ้มครองเราอะ
อืม เป็นเรื่องที่ฟังแล้วงงดีแฮะ
เรื่องเนี้ยเพี้ยนเหมือนเราเลยใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออใช่แล้ว นายเนี่ยเพี้ยนดีจริงๆเลยแฮะ
กลับมาแล้วครับพ่อหิวจังเลยมีอะไรให้ทานบ้างครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก พ่อรอตั้งนานแล้วนะเข้ามาในครัวสิ
มาครับพ่อผมช่วยฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกลูกพ่อทำเสร็จพอดีเลยอ่ะเราไปหยิบจานที่ตู้แล้วก็ตักข้าวเถอะนะลูกนะ
ได้ครับพ่อ <laughs> น่าหนุกแฮะ ฉันนั้นไม่ต้องการเล่นไดโนการ์ดเพื่อชัยชนะก็จริงแต่ว่าฉันจะเล่นเพื่อปกป้องเพื่อนของฉันเหมือนอย่างที่ฟิลทำ โอ้แค่คิดก็เท่สุดๆแล้ว <laughs>